มาแล้วครับเพื่อนๆอาหารปลาของเราพร้อมแล้ว แต่ผมขอหลบอยู่ในต้นไม้นี้นะครับวันนี้ เนื่องจากว่าแดด ร้อนแล้วมันสายแล้ววันนี้9 โมงแล้วครับเดี๋ยวจะหวานตรงนี้แหละครับ กินอาหารแล้ว แต่ยังไงก็คงต้องเดินออกไปข้างนอกครับ เพราะว่ามันไม่เข้ามาตรงนี้ก็มีกลุ่มปลาอีกกลุ่มนึง ส่วนปลาดุกใหญ่ผมมันไปแล้วครับ ขึ้นมาเกยตื้นหมากัดไปแล้ว มีหน้าไม่เห็นมันขึ้นมากินอาหาร หนีออกจากนี่แหละครับก็ไปโดนหมากัด น่าจะออกหมดอะตัวใหญ่ๆหมากัดตายไปหมดแล้ว เห็น พี่น้องบอกว่าหมาคาบไปนะครับ กินไปเหลือครึ่งตัว กลุ่มที่มันไม่โดนหมากัดมันก็หนีไป ไม่เป็นไรครับทำบุญทำทานไป เพราะว่าอยู่กับเราเราก็ไม่ได้เอาเขาไปเป็นอาหารเขาใหญ่ไป ปลาทำไมเหลือน้อยจังเลย โอ้กำลังขึ้นครับ เนี่ยปลานิลตัวนี้ อ๋อนี่ปลาดุกใหญ่อยู่นี่ยังอยู่ คนละตัว อ๋อ ปลาดุกใหญ่ยังอยู่นะ มันน่าจะเป็นคนละตัว เออนี่ตัวสีชมพูยังอยู่ เนี่ยขึ้นมากินอาหารแล้วนี่ ยังอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันหรือเปล่า ตัวนี้แหละชมพู ตัวอื่นมันไม่ได้ชมพูเท่าไหร่ เออจะดีใจครับดีใจ เจ้าหนองผมยังอยู่ครับ นึกว่าไปแล้ว มันมีหลายตัวครับโอ้นี่ปลานิลปลานิลอ้อปลานิล ปลานิลมาทอกินอาหารอยู่นี่ กำลังเข้ามาครับเพื่อนๆกำลังเข้ามา ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ผมก็พยายามซูมซูมเยอะก็แตกครับผม นี่ครับกำลังเข้ามาแล้วครับนู่นฮะ นู่นครับกำลังมากันแล้วครับกำลังมากันแล้ว นู่นครับกำลังมากันแล้วนู่น กำลังมาแล้วครับ มาลูกมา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  ให้อาหารแล้วให้อาหารแล้วมาเร็ว ส่วนตัวเล็กในกระชังก็จะมีอาหารอีกชุดหนึ่งครับ น้ำใสมากเลยครับหน้าฝน แถวนี้เป็นลูกรัง ข้างล่างเป็นดินเหนียว ปลาก็จะใสขาวงาม จะไม่ดำนะครับไม่เหมือนที่ที่ แร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ปลาก็จะดำอยู่เพราะว่า ดินมันดำ น้ำดำ ถ้าทำน้ำดื่มอร่อยครับแถวนี้ ถ้ามีเงินทำโรงน้ำดื่ม นู่นพี่เบิ้มผมอยู่นู่นครับ อยู่ตรงนั้นนะ เป็นปลาดุกอุยนะครับดุกอุยใหญ่ ปล่อยหลายปีแล้วนั่นนะหัวชมพูนั่น เดี๋ยวไปให้เดินเข้าไปข้างในครับ ไปให้มหาเล็กก่อน มหาเล็กผมก็ อยู่ในกระชังไม่มีหญ้ากินออกกินไม่ได้ ต้องรออาหารจากเราอย่างเดียวเลย ได้ยินเสียงก็มาแล้ว มาแล้วมหาเล็กมาแล้ว นี่ครับมหาเล็กผม รออาหารอย่างเดียวเลย ปึ๊บ คอยดูนะครับ ปึ๊บ คอยดูนะครับ 200 ตัวครับอยู่ในนี้ กินอย่าง ถ้าแดดอย่างนี้นะปลากินอาหารนะครับแต่ถ้าฝนตกมันไม่ค่อยกิน กับอากาศหนาวนี่ไม่กินเลย บางกลุ่มก็กินเม็ดขนาดกลางได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหว่านเม็ดขนาดกลาง ที่ผมให้อาหารปลาใหญ่ไปเมื่อกี้ลองดู จะกินไหมอันนี้มันเป็นอาหารปลาดุกมันโปรตีนสูง ชอบกินเหมือนกัน ถ้าจะเอาไม้ที่ขัดไว้นี่ลงกลัวฝนตกอีก นะครับ ฝนตกอีกออกได้อีก ก็เลยเอาไว้นี่แหละ นี่เห็นพี่เบิ้มเขามากินอาหารครับเมื่อกี้ เดี๋ยวแอบดูพี่เบิ้มขึ้นกินอาหารนะครับ ตะเพียนครับพวกนี้ พอดีเลยทำปลาส้ม เดี๋ยวผมจะให้อาหารฝั่งนี้บ้างนะครับ มันจะมีอยู่รอบๆหมดนะครับปลาลองดูที่ตรงนี้ เมื่อวานนี้กินเยอะเลยมันไปออกกันมันจะขึ้น วันนี้เงียบ เดี๋ยวมาทางนี้ครับ มีมุมนี้ด้วยนะครับ มุมนี้ก็มีปลาอยู่ ปลาซิวนี่ก็จะหนีอย่างเดียวปลาซิวนี่ ตอนนี้น่าจะหมดสิทธิ์ละ เพราะน้ำลดละ ผมจะเอาน้ำคงไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะผมวางท่อไว้ตรงนั้น ถ้ามันน้ำสูงขึ้นไปถึงท่อมันก็จะไหลลงไป แต่ถ้ามันลดแบบนี้มันก็จะอยู่แบบนี้ มันจะพอดีครับ สำหรับหน้าฝน ไม่งั้นมันสูงไปมันหนี อิ่มนะครับ ลงแล้ว ก็ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะจากไปด้วยกับปลาเล็กก่อน มันลอยเหนือน้ำจังเลย หรือมันร้อนหรือเปล่า ไม่น่าร้อนครับ เพราะอยู่ข้างล่างมันก็ยังลึกอยู่ กินอาหารครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ